สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำนายความรักนะคะ เป็นรายปีนะคะ อันนี้ก็คือจะดูเป็นครึ่งปีแรกเนาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะว่าของชาวมีนนะคะเป็นยังไงมั่งเนาะมีนก็คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ วันที่แม่หมอใช้ตามหลักสากลเนาะดังนั้นก็จะไม่ไม่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย ดูของอาจารย์ท่านไหนให้ยึดตามวันที่ของอาจารย์ท่านนั้นนะคะ อ่าก็มีข่าวดีสำหรับชาวมีนนะคะ จะบอกว่าจะก็มีข่าวดีนะ ของมีนเนี่ยปี หกสี่ เนี่ยนะคะ ความรักก็จะมี ความลงตัวมากขึ้นนะคะ อะไรที่เข้ากันไม่ค่อยได้เนาะคุณอาจจะรู้สึกว่าเออเข้ากันไม่ค่อยจะได้ ความคิดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยตรงกันเนาะทีเนี้ยปี หกสี่ เนี่ยภาพรวมเนี่ยคุณกับคนรักก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นเนาะส่วนคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสนะคะว่าจะมีผู้เข้ามาและมีโอกาสจะเป็นต่างชาติด้วยเนาะอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันก็ได้นะคะ อย่างเช่น ศาสนาวัฒนธรรม การเลี้ยงดู ความเชื่ออะไรพวกนี้ค่ะ จะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันเนาะเข้ามาค่ะ แล้วก็ ก็ถือว่าเป็นปีที่จะมีความรักที่ราบรื่นมากขึ้นเนาะ คือตอนนี้นะมีหลายๆคนเนี่ยอะมาดูเลย มีหลายๆคนน่ะจะรู้สึกว่าเออคนรักไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยให้เวลาเนาะ จนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเออคนรักไม่สนใจฉันเลยไม่ไม่เขารักฉันบ้างหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ คือคุณอาจจะรู้สึกแล้วก็ก็คิดแบบนี้ใช่ไหมคะ คือคนรักเขาก็เขาก็เขาก็แคร์คุณนิดนึงแหละนะ อย่างน้อยนะเห็นไหมคะว่าก็มีคนเดินตามอยู่นะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เดิน หรือวิ่งได้ทันคุณ เพราะว่าคุณเองคุณก็เป็นคนที่ใจแข็งนะ ถ้าอะไรไม่ใช่เนี่ย คุณก็แบบถอยเลยอะค่ะ อืม แม่หมอลืมบอกคนที่มาใหม่ แนะนำดูให้จบคลิปนะ เพราะว่าแม่หมอไล่ไทม์ไลน์ปัจจุบันตัวคุณเป็นยังไง สิ่งที่มีอิทธิพล อดีตของคุณเป็นยังไง อุปสรรคปัญหา ความรู้สึกนึกคิด แล้วก็อนาคตเนาะ แล้วก็มีไพ่สรุปรวม รวมถึงมีไพ่ Oracle เป็นไพ่คำแนะนำความรักด้วย ท่านที่มาใหม่แนะนำดูให้จบค่ะ เพราะคลิปนี้สำคัญมาก อ่ะ เริ่มกันต่อค่ะ มาดูต่อนะ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะ ได้ไพ่ The High Priestess บางท่านเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มี Sixth Sense เป็นคนที่มี เสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์มาก แต่บางทีความรักก็รู้สึกเหมือน มีมีความลับ มีการปิดบังซ่อนเร้นจากคนรัก นะ ตัวเขาเองเขาก็เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างปิดบังเรา ไม่ค่อยบอกเราทั้งหมดนะคะ เอ่อ The High Priestess สิ่งในหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ใช่ Sixth Sense เนี่ย ความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนแบบ คบกันไม่เปิดเผยนะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยอะ อืม ทีนี้อดีตที่ผ่านมาตำแหน่งคนรักได้ The Moon The Moon อาจจะหมายถึงชาวราศีมีนนะคะ หรือเขาเนี่ยมีเรื่องบางอย่างที่เขาว่าปกปิดเราไม่อยากบอกหรือไม่กล้าบอกเรานะ เออเขาก็เขาก็กังวลแหละว่า เออถ้าบอกไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็เลือกที่จะปิดบังเราค่ะ ในอดีตนะ อันนี้เป็นไพ่อดีตนะ ตัวเราได้ไพ่คิงถือถ้วยเนี่ย ตัวเราเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่ เก็บความรู้สึก มากๆ ภายนอกอาจจะดูเป็นคนแบบนุ่มนวล ดูเป็นคนใจดี แต่ลึกๆในใจอ่ะก็เป็นคนอ่อนไหวนะตัวเราเนี่ยค่ะ ตัวมีนนะ อืม แต่บางทีคนเขาก็ดูว่าเราเป็นคน friendly จนแบบ เอ๊ะ เราเนะเจ้าชู้หรือเปล่า เพราะเราเป็นคนแบบ friendly แล้วก็มีเสน่ห์อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นไพ่ตัวเราในอดีตนะคะ อุปสรรคและปัญหาได้สิบถ้วยแล้วก็ The Star The Star อาจจะหมายถึงชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็ครอบครัว ครอบครัวตกอุปสรรคปัญหา ครอบครัวนะคะ ให้ระวังเรื่องมีคนป่วยในครอบครัวด้วยนะคะ The Star คือไพ่การพักฟื้นแล้วมาตกอุปสรรคปัญหากับครอบครัว สิ่งนี้นะคะอาจจะมาเบียดเบียนเวลาของคุณกับคนรักหรือเงินนะคะ เงินของคุณกับคนรักนะคะ หรือเงินของคุณเองนี่แหละ ครอบครัวนะคะ อาจจะต้องต้องการเงินจากตัวคุณ อืมนะ แล้วมันส่งผลให้แบบเออช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเงินน้อยรายได้น้อยเข้ามาด้วย เออ แล้วก็ ถ้าเรื่องของความรักเนี่ย ความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะฟื้นฟูให้มันดีขึ้นมันตกอุปสรรคปัญหานะ คือมันยังไม่ดีขึ้นอ่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องของความรักเนี่ย หรือตัวคนรักคุณอาจจะป่วย หรือตัวคุณเองอาจจะป่วยก็ได้นะคะ อืม ให้ระวังปัญหาเข้ามาปุบปับฉับพลันนะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินด้วยนะคะ อืม ความรู้สึกนึกคิดสองเหรียญกับเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเนี่ยคุณอาจจะมีคนเข้ามาเยอะนะ แม่หมอเห็นสองคนนะ เป็นคนธาตุดิน ธาตุดินกับธาตุน้ำ ดินมังกรพฤษภกัน คนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูด ธาตุน้ำ เอ่อ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนนุ่มนวล พูดจาดีมีเสน่ห์ คือคุณอาจจะเลือกดูก็ได้นะคะ เอาใครดียังไงดีนู่นนี่นั่น สองเหรียญก็สับราง ก็ยังไม่อยากจะเลือกใครอ่ะ คนโสดเนี่ยก็ยังไม่อยากจะเลือกใคร ขอดูดูไปก่อน อ่ะดีแล้วค่ะ ดูดูไปก่อนเนาะ แม่หมอเป็นคนหนึ่งนะ ที่เวลาคุยกับใครแม่หมอจะเลือกใครหรือคบ แบบตัดสินใจว่าฉันจะเลือกคนเนี้ย เชื่อไหมว่ามันไม่ได้ เคยแบบเคยคุยอันนี้เมาส์นะ เคยคุยสี่คน เอ้ยตั้งเราตั้งใจแล้วฉันจะเลือกคนเนี้ย เชื่อไหม อาทิตย์ต่อมาโดนสามคนบอกเลิกหมดเลย เออ ดังนั้นเนี่ยก็ลองคุยคุยดูไปก่อนนะคะ ตัวจริงเนี่ยเขาจะไม่ไปไหน ไม่ต้องไปบอกเลิกใคร ไม่ได้แบบสอนให้เจ้าชู้นะ แต่ว่า เราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราจะเลือกจริงๆมันดีจริงๆกับเราหรือเปล่า มันจะเลือกเราเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ ถ้าเขายังไม่ขอเราเป็นแฟนนะ หรือยังไม่ขอคอมมิตเมนต์จริงจังอะไรกับเราอะ คุณคิดถูกแล้ว เพราะใจคุณคือฉันขอดูไปก่อน อืม อันเนี้ยแม่หมอแบบเห็นด้วยเลย เห็นด้วยกับคุณเลยนะ ปัจจุบันได้สิบดาบ โดนใครแทงข้างหลังมาไหม ผิดหวังอะไรมาคือผิดหวังมากอะผิดหวังสุดอะจากจากคนไกลก็ได้หรือคนเก่าคนไกลก็ได้หมดอะแต่มีความรู้สึกเหมือนว่าคุณผิดหวังจากการเริ่มต้นใหม่ตอนเนี้ย หรือการ อาจจะเป็นการงานก็ได้อ่าบางท่านเนี่ยเอ้ยงานเยอะงานหนักมากเลยไม่มีเวลาให้แฟนให้คนรักจะไปหาจะเดินทางไปเที่ยวอะไรกันเงี้ย เหนื่อยหนักมากเลยช่วงนี้ค่ะนะงานถาโถมให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพเนี่ยไมเกรนนอนไม่พอปวดหัวคอบาไหล่ ให้ระวังเลยอาการปวดเมื่อยอะไรพวกนี้ค่ะนะแล้วไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สดชื่นเลยอะไม่กระดีกระดาเลยอะค่ะอืมนะ ส่วนคนที่โสดเนี่ยคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณยังเสียใจหรือเจ็บมาหนักกับความสัมพันธ์เดิมหรือในอดีตเนี่ยมันทำให้คุณแบบว่าเฮ้ยฉันจะเริ่มต้นใหม่ดีไหมฉันไม่รู้ว่าฉันไม่อยากเปิดใจรับใครแล้วอะคือคุณรู้สึกแบบ เอ่อตอนนี้ฉันจุกอยู่ฉันยังไม่พร้อมอะไรอย่างนี้เนาะ แต่อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่ Judgment Judgment คืออิสรภาพและการปลดปล่อย ใครทำไม่ดีกับคุณนะ ผลกรรมตามทันแล้วนะ ใครที่แบบว่าทรยศหักหลังตอหลดตอแหลใส่คุณนะคะ ผลกรรมตามทันค่ะ Judgment ค่ะ ขอให้คุณรักษาศีลห้าไว้ นะถ้าคุณทำดีผลดีจะเกิดกับตัวคุณนะคะในภาพคือเป็นดวงวิญญาณหลายดวงเลยนะรอพระเจ้าเนี่ยมาพิพากษาตัดสินถ้าคุณเป็นคนดีคุณทำดีใครทำชั่วทำร้ายใส่คุณนะมันจะได้รับผลกรรม แต่ถ้าคุณทำไม่ดีเวรกรรมนี้จะตกมาที่คุณดังนั้นรักษาศีลห้าไว้ค่ะ นะแม่หมอเตือนแล้วนะ อ่าเป็นคนดีเข้าไว้นะคะไม่เอาเปรียบใครนะเออนะคะความจริงจะเปิดเผยใครที่มันเอาเปรียบทำร้ายคุณนะ เวรกรรมจะวกไปหาเขาและประเภทที่ว่าคุณลับหลังเนี่ยนะ เออเนี่ยคิงถือดาบเนี่ยใครทำร้ายคุณลับหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักนะจ๊ะความจริงเปิดเผยค่ะให้มันพูดไป มันพูดได้ให้มันพูดไป ความจริงอะ วันหนึ่งมันต้องเปิดเผยอยู่แล้วเออเป็นคนดีเข้าไว้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเวรกรรมจะตามเขาไม่ทันอนาคตมาค่ะปีหกสี่จ้ะอยู่นิ่งๆเฉยๆสวยๆไว้เลยนะคะแม่หมอบอกเลยเนาะ อ่ะมาดูไพ่สรุปนะคะเก้าดาบสิบไม้เท้าคิงถือเหรียญแล้วก็อัศวินถือถ้วยเนาะ อ่าเก้าไม้เท้าช่วงนี้คิดมากใช่ไหม คิดมากกุ้มกังวลใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมสิบไม้เท้ารับผิดชอบแบกอยู่คนเดียวใช่ไหม หลายสิ่งหลายอย่างต้องทำอะไรหนักหนักมากอ่ะเออแล้วมันทำให้คุณเหนื่อยเหนื่อยจังอ่ะเงินก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีรายได้เข้ามาเนาะรายจ่ายก็เยอะเหนื่อยจังเหนื่อยมากความรักก็ต้องรับผิดชอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่างคนเดียวเนาะแล้วทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะ อนาคตอะ เราจะได้รับในสิ่งที่แบบ มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยของเรา ทีนี้คิงถือเหรียญกับอัศวินถือถ้วยมีผู้นะจ๊ะ คนโสดจ๋ามีผู้เข้ามา ถามว่าแม่หมอแนะนำใคร แนะนำคนที่มีอายุ ใกล้เคียงไปจนถึงอายุมากกว่า คนนี้จะมีความมั่นคงมากกว่า ถ้าคนที่แบบอายุใกล้เคียงกับเราแต่ค่อนไปทางน้อยกว่า คนที่พูดจานุ่มนวลอะไรพวกเนี้ย พูดจาดีดูมีเสน่ห์ไอ้พวกอารมณ์ศิลปินอะอย่าไปเอา คนนี้ยังไม่มีความเป็นผู้นำแล้วก็ยังไม่มีการแบบรู้สึกว่าฉันอยากจะหยุดกับกับใครอะคนนี้อย่าเพิ่งไปเอานะคะ แนะนำให้เอาคิงนะ คิงเหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินมาก่อนพฤษภกัน หรือคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูด คนนี้อาจจะรวยแต่ขี้เหนียวขี้งกนิดหนึ่งใช้เงินเป็น คนนี้โอเคกว่าค่ะ มีความมั่นคง เทคนิควิธีเอาชนะใจคือพูดจาให้เพราะ พูดจาให้หวาน ค่ะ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  ไปไหนไม่เป็นจ้า นะ แม่หมอบอกแล้วนะ วิธีเอาชนะใจเขานะคะ ต่อไปค่ะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ ใบแรก Let your friend help you อ่า บางท่านอาจจะเรียนหรือจะทำงานอยู่เนาะ ก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามแต่เนี่ยไพ่บอกว่าให้ลองปรึกษาเพื่อน แต่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่า เพื่อนจะมาปรึกษาขอคำแนะนำจากคุณ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะ ราชินีถือเหรียญ เอ่อ ราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่จัดการงาน งานได้เก่งมาก จริงเก่งเรื่องงาน ความรักเนี่ย ราชินีถือไม้เท้าเป็นคนไม่ค่อยเก่งเรื่องความรักนะ จะเป็นคนเก่งเรื่องการงาน เพื่อนบอกว่า เฮ้ย ช่วย ช่วยงานเราหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ดูแล้วแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่า คุณจะได้รับการติดต่อมาขอคำช่วยเหลือเรื่องงานนะคะ จากเพื่อนของคุณค่ะ ไปจะไปฮันนีมูน เออ มีคนอยากจะชวนคุณไปฮันนีมูนไปเที่ยวเฉลิมฉลองเขาดาวปีใหม่จังเลย คนคนนี้เป็นคนที่จะตื้อมาก ตื้อมาก แล้วก็อาจจะเป็นพวกนักวิชาการนะคะ คนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ The Magician เออ มีเขาอะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะชวนคุณไปสุดๆเลยนะคะ คือแบบ เฮ้ย จะอยาก จะอยาก คือต้องให้คุณไปให้ได้อะ แต่ตัวคุณรู้สึกว่า ฉันมีหน้าที่การงานที่ฉันต้องรับผิดชอบ อะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วคุณจะสนใจเรื่องงานเป็นพิเศษ งานหรือเรียนของคุณเป็นพิเศษ ไปต่อไป soulmate ว้าว yes this is your soulmate อ่ะ ใช่แหละ คนนี้แหละเนื้อคู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคน คุณรู้สึก อืม ตัวคุณได้เดทอะ แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่า คุณ คุณพยายามจะ move on นะ คุณพยายามจะ move จะ move on จากคนที่เอาแต่ใจ คนที่แบบไม่รู้จักพอ เซนส์คุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้เป็นคู่ของคุณ แต่คุณน่ะ อยากให้เขาใช้เวลากับตัวเขาเองก่อนน่ะ หรือคนแม่หมอมีความรู้สึกของมีความรู้สึกเหมือนว่าคนรักของคุณยังเป็นคนที่แบบ เอ่อ ขาดความอบอุ่นขาดความรักรู้สึกว่าเราเติมให้เขาแล้วเขาก็ยังไม่รู้สึกพอแล้วตัวคุณก็แบบอยากก้าวผ่านตรงจุดนี้เพราะตัวคุณได้ไพ่เดทเดทคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสถานะ คุณอาจจะอยากให้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือว่าที่ผ่านมาคุณ คุณเคยคิดว่า เขาคือเนื้อคู่ของคุณ หรืออาจจะหมายถึงเนื้อคู่ของคุณเป็นคนลักษณะคือ เอ่อขาดความอบอุ่น เป็นคนที่แบบ ชอบสนุกสนานอืมอาจจะเจอจากการเดินทาง เป็นชาวราศีพิจิกชาวต่างชาติได้ไหมมีโอกาสได้นะคะไพ่เดชชาตินี้ชาติหน้าไง <laughs> เราเล่น อ่ะนะก็คือแบบมีความแตกต่างกันนะคะเออโผล่ขึ้นมา ในใจได้ไพ่ Strength รู้สึกเหนื่อยกับความรักใช่ไหมคุณเป็นคนที่สเปคสูงนะคะ Strength เนี่ย Strength อืมเป็นไพ่ที่ เข้ากับใครได้ยากเนื่องจากว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมไม่ยอมอะไรใคร คุณก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยฉันชอบคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่งและฉันต้องการคนเก่งเก่งกว่า แต่มันแบบ มันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยยอมใครเป็นคนไม่ค่อยยอมคนนะคนโสดเนี่ย อืม ถ้าคนมีคู่เนี่ย strength เนี่ยก็ให้ลดนะคะให้ให้ลดอารมณ์แบบอยากเอาชนะคนรักลงนิดนึงเนาะ เป็นไพ่แบบว่าโอ้ my god สับมาเจอ strength อีกละ ก็เป็นไพ่แบบว่าคนมีคู่เนี่ยจะมีความไม่ค่อยเข้าใจกันกับคนรักค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าภาพรวมปีหกสี่เนี่ยคนใหม่ก็คนโสดก็มีโอกาสที่จะมีผู้เข้ามาอย่างที่แม่มาบอกว่ามีลักษณะคนสองคนคนธาตุดินกับคนธาตุน้ำนะ มังกรพฤษภกันแล้วก็มีนกรกฎพิจิกแนะนำคนธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือคนนิ่งๆเงียบไม่ค่อยพูดคนนี้โอเคนะคะมีความมั่นคงกว่าคนธาตุน้ำนะถ้าไหนชอบแม่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook วีด้าทารอทนายนะคะวันนี้แม่หมอลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ หากชอบแม่หมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ